จากเด็กเล่นโป๊กเกอร์ สู่ตำนานนักลงทุนระดับโลก ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ โลกกำลังจมดิ่งสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ Great Depression ผู้คนสิ้นหวัง ตลาดหุ้นดิ่งเหว แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อจอห์น เทมเปิลตัน ที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเยลและออกซฟอร์ดกำลังมองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น โอกาส เทมเปิลตันไม่ได้มาจากครอบครัวร่ำรวยอะไร พ่อเป็นทนายความธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่เขามีคือสมองที่เฉียบแหลม ความกล้าหาญที่สวนกระแส และปรัชญาชีวิตที่ไม่เหมือนใคร จุดเริ่มต้นของการลงทุนพลิกชีวิต เขาซื้อหุ้นร้อยตัวในราคาต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ลองจินตนาการดูนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสามเก้า ช่วงที่ยุโรปกำลังจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนต่างเทขายหุ้นหนีตายกันอลหม่าน แต่เทมเปิลตันกลับตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าคลั่งในสายตาคนส่วนใหญ่ เขาไปกู้เงินมา แล้วซื้อหุ้นร้อยตัวที่กำลังซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก โดยมีเงื่อนไขเดียวคือ ราคาต้องต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งตอนนั้นมีเป็นร้อยตัวเลยครับ เพราะตลาดพังยับ ทุกคนตอนนั้นบอกว่าเขาบ้า ซื้อหุ้นขยะแบบนี้จะเอาอะไร แต่เขามองเห็นอนาคต เขาเชื่อว่าสงครามจะกระตุ้นเศรษฐกิจ และบริษัทเหล่านี้แม้จะดูแย่ในตอนนี้ แต่ถ้าสงครามจบลง พวกมันจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และแล้วเขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคิดถูก เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เศรษฐกิจโลกก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว หุ้นเหล่านั้นที่เขาซื้อในราคาถูกแสนถูกก็ทะยานขึ้นมหาศาล นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของจอห์น เทมเปิลตันเป็นที่รู้จักในฐานะนักลงทุนสวนกระแสตัวจริงเสียงจริง จอห์น เทมเปิลตัน จากผู้เชี่ยวชาญการลงทุน สู่ตำนานที่โลกต้องจารึก จากความสำเร็จครั้งนั้น จอห์น เทมเปิลตันก็เดินหน้าสร้างอาณาจักรการลงทุนของเขาอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้บุกเบิกการลงทุนในตลาดโลก ในยุคที่คนส่วนใหญ่ยังคงลงทุนแค่ในประเทศตัวเอง เทมเปิลตันคือผู้บุกเบิกที่มองเห็นศักยภาพของการลงทุนในต่างประเทศ เขาเชื่อว่าการกระจายการลงทุนไปทั่วโลกจะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่า เขาตั้ง Templeton Growth Fund ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ซึ่งเป็นกองทุนแรก ๆ ที่เน้นการลงทุนในระดับสากล และทำผลตอบแทนได้ดีอย่างต่อเนื่อง ผลตอบแทนมหาศาล กองทุน Templeton Growth Fund ภายใต้การบริหารของเขาทำผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เป็นระยะเวลากว่า สามสิบแปด ปี นี่คือผลตอบแทนที่น่าทึ่งมากเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาดในช่วงเวลาเดียวกัน ปรมาจารย์แห่งคุณค่า เขาเป็นนักลงทุนที่ยึดหลักการลงทุนแบบเน้นคุณค่าอย่างแท้จริง เขาจะมองหาบริษัทที่ดีมีอนาคต แต่ถูกตลาดมองข้ามหรือไม่เข้าใจ จนทำให้ราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง undervalue เขาไม่สนใจกระแส ไม่วิ่งตามตลาด แต่จะอดทนรอคอยจนกว่าราคาจะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของมัน ความท้าทายในการบริหารจัดการขนาดใหญ่ เมื่อกองทุน Templeton Growth Fund เติบโตขึ้นมหาศาล การหาหุ้นดีๆ ที่มีขนาดใหญ่พอที่จะลงทุนในสัดส่วนที่มีนัยยะสำคัญ ก็กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเรื่อยๆ การบริหารจัดการกองทุนขนาดใหญ่มากๆ อาจทำให้ความคล่องตัวลดลง และหาโอกาสทำกำไรที่โดดเด่นได้ยากขึ้น ความท้าทายในการยึดติดกับหลักการ แม้การยึดมั่นในหลักการเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งการไม่ปรับตัวให้เข้ากับบริบทของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก็อาจพลาดโอกาสหรือเผชิญกับความท้าทายได้ เช่น ในช่วงที่ตลาดเทคโนโลยีกำลังเฟื่องฟู เทมเปิลตันอาจไม่ได้เข้าลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้มากนัก เพราะหุ้นเหล่านี้มักมีราคาที่สูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงตามมุมมองของเขา แต่บางครั้งก็พิสูจน์แล้วว่ามันไปต่อได้อีกไกล ความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เทมเปิลตันยอมรับเสมอว่านักลงทุนทุกคนย่อมมีความผิดพลาด เขาไม่ได้มองว่ามันคือความล้มเหลว แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นและฉลาดขึ้น เทคนิคและสไตล์การลงทุนของจอห์น เทมเพิลตัน การลงทุนสวนกระแสและมองหาเพชรในตม Value Investing การลงทุนแบบเน้นคุณค่า นี่คือหัวใจหลักของเทมเพิลตัน เขาจะมองหาบริษัทที่พื้นฐานดี มีอนาคต แต่ราคาหุ้นกำลังถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงอย่างมาก เขาจะรอให้เลือดท่วมถนน เป็นคำที่เขาใช้บ่อย หมายถึงช่วงที่ตลาดตกต่ำอย่างหนัก แล้วค่อยเข้าไปช้อนซื้อ Contrarian Investing การลงทุนแบบสวนกระแส เมื่อคนส่วนใหญ่กำลังตื่นตระหนกและเทขายหุ้น เทมเพลตันจะมองหาโอกาสในการซื้อ และเมื่อคนส่วนใหญ่กำลังโลภและไล่ซื้อหุ้น เทมเพลตันอาจจะเริ่มพิจารณาการขาย เขาเชื่อว่าจุดซื้อที่ดีที่สุดคือจุดที่มีความสิ้นหวังสูงสุด และจุดขายที่ดีที่สุดคือจุดที่มีการมองโลกในแง่ดีสูงสุด Global Diversification การกระจายความเสี่ยงทั่วโลก เขาเป็นผู้บุกเบิกการลงทุนในต่างประเทศอย่างแท้จริง เขาเชื่อว่าการกระจายพอร์ตการลงทุนไปในหลาย ๆ ประเทศ จะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพึ่งพาเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่ง และยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงตลาดที่มีศักยภาพการเติบโตสูงอีกด้วย Long Term Horizon มองในระยะยาว เทมเพลตันไม่ใช่นักลงทุนที่ซื้อขายรายวัน เขาจะถือหุ้นเป็นระยะเวลานานหลายปี หรือแม้กระทั่งหลายสิบปี เพื่อให้เวลาบริษัทได้เติบโตและสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของมัน Focus on Fundamentals เน้นพื้นฐานบริษัท เขาจะศึกษาพื้นฐานของบริษัทอย่างละเอียด ทั้งงบการเงิน อุตสาหกรรม การแข่งขัน ทีมผู้บริหาร และแนวโน้มในอนาคต เขาจะไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ อะไรที่เราสามารถคอปปี้ความสำเร็จของเขาได้ กล้าสวนกระแส เมื่อตลาดตกต่ำ ผู้คนตื่นตระหนก นั่นคือโอกาสทองของคุณ จงกล้าที่จะซื้อเมื่อคนอื่นกลัว และกล้าที่จะขายเมื่อคนอื่นโลภ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ที่ดี มองหา value เรียนรู้ที่จะประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัท และซื้อเมื่อราคาตลาดต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนั้นอย่างมีนัยยะสำคัญ กระจายความเสี่ยงไปทั่วโลก อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ในประเทศเดียว มองหาโอกาสการลงทุนในต่างประเทศที่มีศักยภาพการเติบโตสูง อดทนและมองระยะยาว การลงทุนที่ดีต้องใช้เวลา อย่าคาดหวังผลตอบแทนที่รวดเร็วเกินไป ให้เวลากับการลงทุนของคุณ เรียนรู้ตลอดชีวิต เทมเพลตันเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต เขาอ่านหนังสือเยอะมากและไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง วินัยและสติ สิ่งสำคัญที่สุดคือวินัยในการทำตามแผนที่วางไว้ และสติที่จะไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ของตลาด เรียนรู้จากความผิดพลาดของเทมเพลตันส์ ความท้าทายของขนาด เมื่อพอร์ตการลงทุนมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การหาโอกาสที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นอาจจะยากขึ้น สำหรับนักลงทุนรายย่อยนี่ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักถ้าเรากำลังสร้างกองทุนขนาดใหญ่ การปรับตัวต่อบริบทตลาด แม้การยึดมั่นในหลักการเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งตลาดก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การยึดติดกับหลักการใดหลักการหนึ่งมากเกินไป โดยไม่พิจารณาบริบทใหม่ๆ อาจทำให้พลาดโอกาส ตัวอย่างเช่น การที่เทมเพลตันอาจไม่ได้ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีมากนักในช่วงแรกที่มันกำลังเติบโตระเบิด อย่ามองข้ามคุณภาพ บางครั้งแม้เทมเพลตันจะเน้น value แต่บางครั้งบริษัทที่มีคุณภาพสูงมากๆ แม้จะมีราคาที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในตอนแรก ก็ยังคงเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆ ซึ่งนักลงทุนบางคนอาจจะพลาดโอกาสนี้ไป เพราะมัวแต่รอราคาที่ถูกที่สุด เรื่องราวของเซอร์จอห์นเทมเพลตันเป็นมากกว่าแค่เรื่องราวความสำเร็จในการลงทุน แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ วิสัยทัศน์ และความมุ่งมั่น เขาแสดงให้เห็นว่า ท่ามกลางวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ ขอเพียงเรามีมุมมองที่แตกต่าง กล้าที่จะคิดสวนกระแส และอดทนรอคอยในสิ่งที่ถูกต้องครับ